งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมปศุสัตว์แห่งเอเชียนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการจับคู่ด้านเจรจาธุรกิจนะคะ อยู่ในงานนี้ด้วยค่ะ
กรุงเทพจะตอกย้ำในการเป็นผู้นำงานแสดงสินค้าด้านอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของเอเชีย ด้วยการผนึกกำลังของสองผู้จัดงานด้านปศุสัตว์ระดับนานาชาติ กับงาน VICTAM ASIA และ Health and Nutrition Asia สองพันยี่สิบสอง สุดยอดงานแสดงสินค้าทางด้านเทคโนโลยี อาหารสัตว์ การแปรรูปข้าว แป้ง ธัญพืช ผสานกับการดูแลสุขภาพสัตว์และโภชนาการสัตว์ครบวงจร พร้อมผลักดันอุตสาหกรรมไปสู่อีกระดับด้วยการนำผู้ประกอบการกว่า สี่ร้อย แบรนด์ชั้นนำทั่วโลก บนพื้นที่การจัดงานกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตารางเมตร มานำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอาหารสัตว์ เวชภัณฑ์สัตว์ และการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยได้ก้าวสู่การซื้อขายกับนานาประเทศ ด้วยเวทีเจรจาธุรกิจ และเครือข่ายความร่วมมือที่สมบูรณ์แบบที่สุดในภูมิภาค ให้การจัดงานตรงกลุ่มขึ้น ชัดเจนขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าที่เคย พร้อมต้อนรับผู้เข้าชมงานกว่า เก้าพัน รายทั่วภูมิภาค เสริมสร้างความรู้ผ่านงานสัมมนาวิชาการจากวิทยากรชั้นแนวหน้าทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ราย จึงขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนแล้วมาพบกันที่งาน VICTAM ASIA และ Health and Nutrition Asia สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้ ณ หอ เก้าถึงสิบ Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จัดโดย Victam และ วี ไอ วี ลงทะเบียนเข้างานได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิกตัมเอเชีย ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ วี เฮลท์แอนด์นิวทริชั่น ดอท เอ็น แอล หรือโทร ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม และ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก หก หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ